สวัสดีครับจาก DC Power นะครับ Switching Charger นะครับผมกับรุ่นตัว 150 นะครับ หลายคนถามว่ารุ่นนี้เป็น Switching สามารถปรับโวลต์ได้ไหมนะครับ ผมก็เลยทำการแก้ไขใหม่นะครับ รุ่นใหม่ๆจะปรับโวลต์ได้นะครับผมแล้วก็ย้ายตัว volume ออกมาเพื่อให้ปรับการใช้งานได้ง่ายขึ้นนะครับ จะสังเกตได้ว่าผมจะย้าย VR มาไว้อยู่ณจุดตรงนี้เลยนะครับผม ไว้ด้านหน้าเครื่องนะครับ ใกล้ๆกับตัววัดโวลต์นะครับผมเพื่อให้เราปรับโวลต์ตามที่เราต้องการได้ง่ายขึ้นนะครับ โดยที่ต้องไม่ได้แกะเครื่องนะครับเดี๋ยวผมจะลองปรับให้ดูนะครับ อันนี้คือปรับต่ำสุดนะครับ ได้อยู่ที่ 12.2 โวลต์นะครับเดี๋ยวผมจะลองปรับขึ้นดูนะครับ ว่ามันจะได้แรงดันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ 12.5 นะครับ 13 โวลต์นะครับ 13.2 โวลต์ 14 โวลต์นะครับผม 14.4 14.5 14.6 14.7 ประมาณนี้นะครับผม แนะนำให้ปรับไฟไว้ที่ประมาณ 14.2 14.3 นะครับ เพื่อจะได้ถนอมแบตในการเล่นเครื่องเสียงครับ เวลาเราไม่เล่นแบตก็จะได้ไม่บวมไม่ร้อนนะครับ แนะนำให้อยู่ที่ประมาณ 14.2 14.1 ประมาณนี้ไฟแรงกำลังดีเลยนะครับผม ยังไงก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับกับ DC Switching นะครับ ขอบคุณครับผม